สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ช่างยศจะพาพี่น้องมา เที่ยวที่ แยกอรุณอมรินทร์นะครับผม นะครับ สถานที่แถวนี้นะครับแต่ก่อนเคยเป็น แหล่งท่องเที่ยวมาก่อนนะครับเจริญมากเลยนะครับ เป็นฝั่งพาต้าปิ่นเกล้านะครับหรือฝั่ง ถนนอรุณอมรินทร์ทั้งถนนเลยนะครับผมแล้วก็การจราจรตรงนี้ก็ สะดวกสบายมากนะครับมีการทำ สะพานลอยข้ามนะครับ สะพานลอยข้ามถนนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองฝั่งสามฝั่งนะครับ สะพานลอยข้ามสะดวกสบายมากเลยนะครับที่ แยกอรุณอมรินทร์หรือปิ่นเกล้านี่เองนะพี่น้องครับ ฝั่งนี้ก็ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ของยามค่ำคืนนะครับตรงนี้เขาก็จะดับแสงสีไฟ นะทั้งแถวนะครับมันจะมีงานนะครับวันที่เก้า ที่วัด อมรินทร์นะครับผม มีงาน นะครับ วัดอินทร์อมรินทร์นี่นะครับ นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นตรงนี้ก็มีรถจอดตลอด ตลอดทุกสิบปียี่สิบปีก็ยังมีรถจอดตลอดนะครับตรงนี้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีรถจอดตลอดเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่นะครับมีภัตตาคารต่างๆนะครับ มีภัตตาคารต่างๆนะร้านอาหารต่างๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะฝั่งนี้นะครับผม จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ก็จะมี นวดนะร้านนวดแผนโบราณต่างๆนะครับ อยู่ตามย่านนี้นะครับเป็นย่านที่ เป็นนวดแผนโบราณนะครับเป็นน้องเยอะเลยนะครับ คือปิ่นเกล้าในอรุณอมรินทร์นะถนนอรุณอมรินทร์ทั้งถนนนะครับผมแล้วก็ถนนสายนี้นะครับ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของหนุ่มๆนะครับ แหล่งท่องเที่ยวของหนุ่มๆนะครับทั้งหลายนะครับผม แหล่งนี้นะครับก็คือ จะมีนะครับนวดแผนโบราณนะครับแล้วก็มีร้านอาหารนะครับชื่อดังต่างๆนะอยู่ที่นี่นะครับปิ่นเกล้านะตรงนี้นะมีภัตตาคารทุกกี้ต่างๆตรงนี้หมดเลยนะครับผม ครับนี่คือ ถนน ปิ่นเกล้า หรือแยกอรุณอมรินทร์นะครับพี่น้องครับจะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับฝั่งนี้จะมีร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ จะเป็นซาสีหรือว่าเป็นร้านอาหารทุกร้านอาหารอยู่ตรงนี้หมด นะครับอาหารภัตตาคารภัตตาคารนะครับอยู่ตรงสองฝากฝั่ง เราจะมีร้านนวดต่างๆนะครับอยู่สองฝากฝั่งนี้เลยนะครับพี่น้อง นะครับ ย่านนี้เป็นย่านธุรกิจ นะครับคน เยอะนะครับแต่ก่อนนี้คนเยอะมากนะเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าคนจะน้อยลง นะครับ บรรยากาศนะครับ แยกอรุณอมรินทร์ ต้องถอดนี้นะครับผม วันนี้มีงานวัดนะครับวัดสุทธินะครับผมมีงานวัด มีงานวัดวันที่เก้านะวันที่เก้าตั้งแต่เริ่มมาได้รู้สึกหลายวันแล้ว นี่วันที่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นวันที่สามนะครับจะมีแผนไฟสวยๆเลยพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องดูนะครับผม ว่าวันนี้มีงานวัดพอดีนะพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศงานวัดนะครับเลยถ่ายงานวัดให้พี่น้องดูด้วย นะครับผม บรรยากาศงานวัดดุสิตนะครับผมงานงานวัดดุสิต นะครับ งานวัดดุสิตก็จะมีถึงวันตั้งแต่วันที่ วันที่เก้านะพี่น้องครับถึง เออวันที่สิบเอ็ด สิบเก้านะครับโชว์ งานนะครับที่เก้าถึงวันที่สิบเก้ามกราคม ปีนี้ก็มีนี่นะครับบรรยากาศนะครับก็จะมีขายของนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนะพี่น้อง งานวัดดุสิตนะครับ นี่นะพี่น้อง เมื่อวานซืนผมมาไม่เจอนะเมื่อวานผมมาไม่เจอ มาเจอวันนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ ก็จะมีการขายของนะสองฝั่งนะครับของ วัดดุสิตนะครับ จะมีขายของกันสองฝั่งเลยนะครับ ของวัดดุสิต งานวัดดุสิตก็จะมีขายของทุกสองฝั่งเลย นะครับแต่ก่อนผมจะมีงานนะครับ งานห้าธันวานะก็จะมีตั้งแต่นู่นนะครับพี่น้อง แยกอรุณอมรินทร์นู่นนะครับผม แยกอรุณอมรินทร์ที่พี่น้องเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แยกอรุณอมรินทร์ตรงนู้นนะครับผม นะครับ วันนี้ก็มีงานนะตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้า สิบวันนะพี่น้องสิบวันด้วยกัน มาปีนี้น่าจัดใหญ่แต่ปกติมีแค่สองวัน นะครับวันนี้ทำไมเยอะจังเลย อ่ามีขายของกันเต็มไม่หมดเลยพี่น้อง นี่นะ ขายของกันเต็มเลยนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ อรุณอมรินทร์ นะครับแยกอรุณอมรินทร์วันนี้นะครับวันนี้ก็มา เจอนะครับงานพอดีนะครับเพื่อถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเห็นนะครับงานนะครับ งานนะครับผม ก็จะมีขายของกันสองฝั่งเลย นะครับ สองฝั่งข้างทาง นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับผม แยกอมรินทร์นะครับวันนี้นะครับ ก็มีงานวัดดุสิตนะฮะวัดดุสิตวันที่เก้าถึงสิบเก้านะครับพี่น้อง งานวัดดุสิตนะครับ บรรยากาศ ของงานนะครับ พอพ่อค้าแม่ค้าก็ตั้งขายของกันนะครับ ตั้งขายของกันนะครับพี่น้องวันนี้สงสัยจะพาพี่น้องเที่ยวงานแล้วครับพี่น้องครับ คงไม่ไปไหนแล้ววันนี้ นะครับคงจะจบแล้วตรงนี้แล้ว นะครับ มาเที่ยวงานนะครับ บรรยากาศนะครับ งานวัดดุสิตนะครับมีวันที่เก้านะครับถึงวันที่สิบเก้านะครับผม วันที่สิบเก้านะครับ นะครับเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะพี่น้องมาถ่ายพี่น้องดูไปถ่ายบรรยากาศข้างล่างนะครับ ก็มีขายของนะพี่น้องขายของ ก็จะขายของกัน นะครับ ของเต็มเลย งานวัดดุสิตนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จองที่ขายของกันเต็มไปหมดเลยนะ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ไม่รู้จะมีเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะพี่น้อง นะครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังจัดของกันนะพี่น้อง นะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ค้าแม่ค้ากำลังจัดของกันบางร้านก็ขายกันแล้วนะครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะครับผม งานวัดดุสิตนะครับมีวันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้านะครับผมเดือนมกรานะครับผม วันนี้ช่างยศก็มาเที่ยวไกลสักหน่อย บรรยากาศงานวัด ก็เหมือนกับงานวัดทั่วไปแหละพี่น้องก็มีขายของกันออกร้านขายของกันนะครับพี่น้อง นะครับ ร้านขายของจะมีขายของกันสองภาคฝั่งเลยนะเดินจนขาลากเลยพี่น้องเออถ้าใครชอบเดินก็มาเดินได้นะครับ งานวัดดุสิตนะครับ มีวันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้านะครับเดือนมกราคมสองห้า หกแปดนะครับพี่น้อง สองห้าหกแปดนะครับมีอาหารอร่อยอร่อยให้พี่น้องได้รับประทานนะครับผมเนี่ย นะครับ เป็นหมาล่า นะครับผม นะครับ
ออกจากที่กับการ เดินพักผ่อนหย่อนใจ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อค้า แม่ค้า สวัสดี คนที่รักที่เดินอยู่ในงานของเรานะครับ วันเด็ก นักกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล หรือว่าฝั่งวัดดาวนั่นเอง ก็ช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มตรงนะครับเราจะแจกฝั่ง คือฝั่งปากทางเข้าวัด ครับตรงเวที สองนะครับ และการในวันนี้หลากหลายต้อนรับความสนุกสนานของหนูน้องๆด้วย ภาพสุดยอดมนุษย์ หุ่นยนต์นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็ก็ถ่ายรูปกันนะครับ ก็ตอนนี้ มาเดินสบายๆ นะครับ ผู้หนึ่งแสงสีเสียงจากตาตามา เราก็จะความบันเทิงครบวงจรอย่างเต็มที่หน้าเวทีริมน้ำของเราวันนี้พบกับคณะน้องๆสาว พร้อมด้วย รายการพิเศษสุด โชว์การแสดงจากน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนเขตชุมชน จากโรงเรียนใกล้เคียงกับเขตบางกอกน้อยนะครับ มาจากทั่วกรุงเทพมหานครเลย ทั้งโรงเรียนกีฬาวิทยาลัย แล้วก็ อะไรนะ ด้วยครับ ในระหว่างนี้ก็เลือกเลือกเดินดูซื้อสินค้า ด้านนอก โซนด้านหน้า ขายสินค้าชุมชนจากวัดดาว ก็อยู่ตรงบริเวณวัดดาวนะครับถ้ามาทางเข้าตลอดทั้งแนวฝั่งวัดดุสิตก็จะเป็นชุมชนในเขตบางกอกน้อยชุมชน
นี่คือบรรยากาศนะครับงานวัดดุสิตนะครับพี่น้องมีตั้งแต่วันที่เก้านะครับถึงวันที่สิบเก้า
ต่าง
มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ใครก็มาใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็มาเที่ยวได้เลยนะครับพี่น้อง มีเวลานะครับก็มีการออกร้านนะครับจำหน่ายสินค้าราคาถูกนะครับพี่น้องครับ มีงานวัดดุสิตนะครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับพี่น้องครับ ก็พาพี่น้องดูบรรยากาศนะครับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็กำลัง จัดสินค้าจำหน่ายนะครับ เพื่อจำหน่ายนะครับผม คนของเรากำลังเดินเดินนะวันนี้วันหยุดนะครับวันนี้วัน นะครับวันวันหยุดด้วยนะครับผมเป็นวันหยุดนะครับ อืมนะครับผมก็
นะครับ ไม่ว่าจะบรรยากาศแบบไหนนะครับที่นี่ก็คึกคืนอยู่เหมือนเดิม
ที่นี่นะ
อีกสักครู่หนึ่งนะหนูน้องๆมารับคูปองไมโครฟรีได้นะเดี๋ยวเราแจกไม
ปลาทูตัวเบลเลอร์นี่ ดีใหญ่ มาได้เลยนะครับวันที่ ถึงวันที่สิบเก้านะครับมกราเด้อพี่น้อง สิบเก้ามกรานะครับ มีอาหารขายอะไรเยอะแยะเลยพี่น้องของกินเยอะแยะนะครับมา ชมมาชิมกันได้นะครับพี่น้องครับชมมาชิมกันได้ นะครับที่งานวัดดุสิตนะครับ วัดดุสิตารามนะครับปิ่นเกล้านะครับปิ่นเกล้า นะครับลงสะพานปิ่นเกล้าก็ใช่เลยนะครับพี่น้องหรือสะพาน ตรงวัดปิ่นเกล้านะครับจะจาก มาจากสนามหลวงนะครับก็มาลงสะพานปิ่นเกล้านะครับผม
จราจรกำหนดไว้ให้เดินนะครับ
ครับเนี่ยของ อาหารนะครับพี่น้อง นะครับของกินของใช้ก็มีขายของสองฝั่งเลยนะครับพี่น้อง สองฝั่งเลยนะครับ
หกโมงเย็นเราแจกคูปองอย่างแน่นอนรอบแรกเราแจกที่ฝั่ง มหาลัยหรือฝั่งวัดดาวครับพูดง่ายๆเอาฝั่งวัดดาวแล้วกันนะฮะรอบแรกรอบที่สองแจกฝั่งวัดดุสิตครับช่วงนี้
บรรยากาศนะครับพี่น้องครับงานวัดดุสิต
พักผ่อนหย่อนใจกับเกมๆแล้วก็
นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ไปรับรับประทานได้ที่แม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับเรามีจุด
วันที่เก้าถึงวันที่สิบแปด วันที่สิบเก้านะครับ
พักผ่อนให้นั่งนะครับ
วันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะฮะพักผ่อนตามสบายเลยอ๋อมีอีกหนึ่งเรื่องจะบอกคุณคนที่รักนะครับใครที่ขับ พอเพียงนะครับเราจัดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ ได้ประมาณห้าหกสิบคันเลยทีเดียวนะครับเข้าไปจอดฟรีไม่เสียสตางค์นะฮะจอดฟรีไม่เสียสตางค์จอดได้เลยนะครับมอเตอร์ไซค์ครับ
กินเยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ กินเยอะแยะ
ตรงนู้นเดินได้มั้ง
ส่วนที่อาหารของกินเนี่ยนะพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ